สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ ตำบลหลุบคานะคะ แล้วเราก็อยู่ในเส้นถนนค่ะ บ้านโนนดินหอมไปจนถึงสะเดาหวานนะคะ บ้านสะเดาหวานค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลุบคานะคะ ท่านประมวลสูงภูเขียวค่ะ แล้วก็อยู่กับท่านสจนพกรวัชรจำรูนนะคะ ซึ่งเป็นสจของเขตอำเภอแก้งคอค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยากที่ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะนำโดยนายอารามโรวิระค่ะ ก็ได้นำเครื่องจักรนะคะมาปรับเกรดถนนค่ะ ซึ่งเส้นนี้นะคะก็เป็นเส้นทางที่ใช้ทางการเกษตรนะคะ อยากจะให้ ท่าน นายกค่ะกล่าวขอบคุณทางท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินิดนึงค่ะ
ครับ ผมนายประมวลสูงภูเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลุบคา ขอขอบพระคุณท่านอลามโลวิระ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์เครื่องจักร มาช่วยปรับเกรดถนน เชื่อมระหว่างตำบลและถนนเพื่อการเกษตรในพื้นที่ ด้วย ที่ผ่านมามี สถานการณ์ในเรื่องพายุเข้าในช่วง เดือนสิงหานะครับทำให้ถนนชำรุดและทางด้านงบประมาณของ องค์การบริหารส่วนตำบลหลุบคาไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และอีกไม่กี่เดือนเป็นห่วงที่ เกษตรกรกำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อย ซึ่งเส้นทางไม่สามารถจะลำเลียงผลผลิตเข้าสู่ ตลาดได้ ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับที่ท่านได้อนุเคราะห์งบประมาณ และก็เครื่องจักรลงมาในการ ปรับเกรดให้พี่น้องเกษตรกรได้ ขนผลผลิตเข้าสู่โรงงานได้ อย่างสะดวก และรวดเร็ว ก็ให้ขอขอบพระคุณท่านณโอกาสนี้ครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลุบคาค่ะ แล้วก็สำหรับท่านสจในเขตพื้นที่นะคะ ก็มีอะไรที่จะกล่าวนิดนึงค่ะ
ครับ กับผมในนามผมสจนพกรวัชรจำรูน ในนามสจเขตพื้นที่อำเภอแก้งคอนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านนายกอารามโลวิระที่ได้ อนุมัติเครื่องจักรมา เพื่อกรีดถนนให้ประชาชนในเขตพื้นที่ได้สัญจรไปมาอย่างสะดวก ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่าน
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ และองค์การบริหารส่วนตำบลหลุบคาค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทุกคนค่ะก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปเส้นทางไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ